ฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฟุตบอลทำการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะศึกใหญ่อย่าง ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีกครับ กลับมาแล้วนะครับ เป็นรอบน็อกเอาท์นัดแรกนะครับ ซึ่งคู่ทีเด็ดบวกสิบที่จะนำมาฝากทุกคนนะฮะ จะเป็นเกมของ อาร์ บี ไลป์ซิก นะฮะ จะเล่นจริงๆอ่ะตามหลักคือเขาเล่นในบ้านนะฮะ แต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านไม่ได้ก็จะไปใช้สนามกลางที่ กรุงบูดาเปสต์นะครับ ที่ฮังการีนะครับ รับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับ เลทคู่นี้เปิดออกมาเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่นิดๆนะครับ ไปเป็นต่ออยู่เสมอควบครึ่งนะฮะ ก็ถ้าชนะก็ได้เฮแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็เป็นบาร์เซโลนานะครับ พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ก็เป็นคู่ใหญ่เลยนะคู่นี้นะครับ เลทคู่นี้เปิดออกมาเป็นบาร์ซ่านะครับ ที่ต่ออยู่เสมอควบครึ่งเหมือนกันเลยนะครับ เลทเปิดมาเหมือนกันเลยนะ สองคู่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันอังคารครับ โดยคู่ทีเด็ดบวกสิบนะครับ เราจะไปดูเกมของไลป์ซิกจะเล่นกับลิเวอร์พูลกันแล้วกันนะฮะ เกมนี้เตะสนามกลางอย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูผลงานของทั้งสองทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไลป์ซิกต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอ่อ พวกเขาเก็บชัยชนะมา สี่ เกม รวดเลยนะครับ ไลป์ซิกนะครับ ก็ล่าสุดในบุนเดสลีกาก็ชนะเอาก์สบวกมา สองหนึ่ง ด้วยนะฮะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับ สี่ เกมชนะรวดนะครับ ตรงกันข้ามกับฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ แพ้มา สาม เกมติดในลีกเลยนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับ ในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าผลงานสวนทางกันค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับทั้งสองทีมนะครับ ส่วนอันดับบนตารางคะแนนเนี่ยไลป์ซิกอยู่รองจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ สี่สิบสี่ แต้มจาก ยี่สิบเอ็ด นัด เอาจริงๆก็พอจะลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับ สี่สิบ แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัด ตอนนี้เรื่องของการป้องกันแชมป์ก็คงจะต้องเลิกพูดถึงไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับในถ้วยใบนี้ผมว่าพวกเขาก็ยังต้องเน้นมากๆเลย เพื่อที่จะ อย่างน้อยๆนะครับกับการลุ้นแชมป์ทีมระดับลิเวอร์พูลผมว่าพวกเขาคงทิ้งไม่ได้แน่ๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวผู้เล่นกลับมาจูนกันติดกลับมาลงสนามแล้วก็ท็อปฟอร์มได้เนี่ยก็ยังเป็นทีมที่ดีอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ปัญหาคือตัวผู้เล่นเจ็บเยอะครับสำหรับทัพหงแดงนะครับที่จะไม่มีแน่ๆก็คือฟาบินโญ่นะครับตามข่าวบอกว่ายังต้องพักอีกอย่างน้อยๆเนี่ยสองสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับ แล้วกับเลทที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปเหนือกว่าอยู่นิดๆนะครับต่อบอลแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่า มันก็ถามว่าน่าเชียร์ไหมน่าเชียร์แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมนัดแรกเพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นเกมที่เกร็งพอสมควรนะครับเป็นเกมที่เกร็งพอสมควรไลป์ซิกเองเอาจริงๆเกมนี้ใน ฐานะเจ้าบ้านนะครับแม้ว่าจะเตะสนามกลางพวกเขาก็คงต้องเน้นเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมต่อไปเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าจะต้องมาเยือนแอนฟิลด์หรือว่าจะต้องไปเตะที่สนามแห่งไหนนะครับเดี๋ยวต้องตามข่าวอีกทีแต่ว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องเอาก่อนเพราะฉะนั้นพวกเขาคงสู้เต็มที่แน่ๆนะครับในการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ มองจากภาพรวมแล้วครับความมั่นใจอะไรต่างๆนะครับสภาพขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับไลป์ซิกดูมีความสมบูรณ์เยอะกว่าเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบผมมองว่าไลป์ซิกดีพอที่จะไม่แพ้ลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับเต็มที่คือเสมอนะครับเพราะฉะนั้นให้เชียร์ไลป์ซิกครับ และอย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจ